ทำไมนายถึงใส่ชุดสูทมา
เดี๋ยวไปเจอกุยเสี่ยวนะ
อ๋อมิน่าล่ะ เธอมาพร้อมกับสัญญาชำระคืนเงินกู้น่ะ นายแค่เข้าไปเซ็นที่เหลือฉันจัดการต่อเอง
อืม
ลู่เฉิน เออฉันขอคุยกับเขาตามลำพังได้ไหมคะ ครั้งนี้ ฉันทำผิดพลาดเองแหละ แต่ที่ฉันอยากแต่งงานกับนายนั่นคือใจจริงนะ
ฉันไม่เคย คิดอะไรกับเธอเลยสักครั้ง
ตั้งแต่เรียนจบ พวกเราก็เพิ่งจะได้พบกันส่วนตัวนะ พี่เสี่ยวซาน ฉันกับไห่ตง เรื่องนั้นก็นานมากแล้ว พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ว่าเธอจะคิดอะไรกับลู่เฉิน มันควรจบลงในวันนี้ ทุกคนรู้ว่าพ่อเขาเป็นคนแบบไหน แต่ลู่เฉินก็เติบโตมาโดยไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน และไม่เคยทำให้คนอย่างเธอเดือดร้อนด้วย มีแต่เธอที่ทำตั้งแต่ต้นยันจบ ให้เรื่องนี้จบลงตรงนี้ ครอบครัวของพวกเธอเป็นแค่เจ้าหนี้กับลูกหนี้กัน ถ้ายังไม่ยอมเข้าใจ ฉันจะคิดบัญชีเรื่องปีนั้นกับเธอ
ขึ้นรถ ฉันไม่มีชุดทางการ นี่ของไหตง ใส่ไปเจอครูประจำชั้นได้ไหม
ได้สิ ฉันเพิ่งเคยเห็นนายใส่สูทครั้งแรก ก็เลยแปลก
ฉันเองก็ไม่ชิน ที่นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนไปเลย
ๆอืม ไม่เปลี่ยนเลย